สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Lady First ค่ะ ซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา 6 โมงถึง 6 โมงครึ่งแบบนี้ค่ะ วันนี้เจอกันวันอังคารที่ 30 เมษายนนะคะ ส่งท้ายเดือนเมษายน เผลอแป๊บเดียวเองนะคะ ก็เข้าสู่ช่วงกลางปี ช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2556 กันแล้ว คุณผู้ชมคะในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องราวของสุขภาพทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเริ่มต้นช่วงแรกนี้นะคะ เรามีวิธีการสังเกตตัวเอง สังเกตสุขภาพที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราได้ง่าย ๆ โดยสังเกตที่อวัยวะสำคัญในช่องปากของเรา นั่นก็คือลิ้นนั่นเองค่ะ เขาว่ากันว่านะคะแพทย์แผนจีนนิยม ดูอาการป่วยของผู้ป่วยโดยใช้ลิ้นการเปลี่ยนแปลงของสีลิ้นหรือว่าคราบบริเวณลิ้น จะเป็นตัวบอกถึงอาการต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับสุขภาพของเราได้ เพราะว่าลักษณะของลิ้นเนี่ยนะคะมีลักษณะบาง สีของลิ้นจึงเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิ หรือตามธาตุในร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะเราจะมาบอกกันว่า แต่ละส่วนของลิ้นนั้นสื่อถึงธาตุอะไรในร่างกาย และการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะช่วยเตือนหรือมีสัญญาณถึงเรื่องของสุขภาพ ให้กับคุณผู้ชมได้ลองไปสังเกตตัวเองอย่างง่าย ๆ เริ่มต้นกันที่ปลายลิ้นค่ะเขาบอกว่าปลายลิ้นนั้นเป็นจุดศูนย์รวมของธาตุไฟ จะบ่งบอกถึงระบบหลอดเลือดหัวใจค่ะปลายลิ้นนะคะจะบอกเราถึงสุขภาพของหัวใจแล้วก็สุขภาพจิตของเราด้วย ซึ่งวิธีการสังเกตนะคะให้สังเกตที่สีแดงแล้วก็จุดที่ปลายลิ้น ซึ่งจะแสดงถึงความเครียดต่างๆ โดยธาตุไฟที่พลุ่งพล่านเนี่ยนะคะ ก็จะสื่อว่าหัวใจของเราทำงานหนักมากจนเกินไป แล้วก็เกิดความเครียดค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางพักผ่อน แล้วก็หาวิธีที่จะรีแลกซ์ร่างกายบ้าง ส่วนที่2นะคะเป็นส่วนที่ถัดจากปลายลิ้นเข้ามาเป็นธาตุเหล็กค่ะ ซึ่งก็จะสื่อถึงระบบหายใจแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกัน บริเวณนี้นะคะก็หมายถึงช่วงแนวโค้งที่อยู่ถัดจากปลายลิ้นเข้ามา ซึ่งหากมีสีออกแดงหรือว่ามีจุดสีแดงขนาดเท่าหัวเข็ม อาจจะสื่อถึงการติดเชื้อในปอด บ่งบอกว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณนั้นกำลังอ่อนแอ ถ้ามีสีน้ำตาลนะคะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าขณะนี้คุณกำลังติดเชื้อราในปอดค่ะส่วนที่3นะคะก็คือส่วนกลางลิ้นค่ะ ซึ่งบ่งบอกถึงธาตุดิน ซึ่งก็จะเป็นตัวที่แสดงถึงระบบการย่อยอาหาร เขาบอกว่ากลางลิ้นนะคะ จะเกี่ยวข้องกับระบบของกระเพาะอาหารม้ามรวมไปถึงตับอ่อน แล้วก็ระบบขับถ่ายด้วย เช่นคราบสีแดงแล้วก็เหลืองที่บริเวณกลางลิ้น จะบ่งบอกถึงโรคกรดไหลย้อนค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เราตื่นขึ้นมากลางดึก การเปลี่ยนแปลงใดก็ตามที่บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงระบบปัญหาในการ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่าย หรือระบบการย่อยของกระเพาะอาหารที่ทำงานผิดปกติ ส่วนข้างลิ้นค่ะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นธาตุไม้ที่จะบ่งบอกถึงระบบการทำงานของตับ หากมีรอยฟันที่ข้างลิ้นนะคะ นั่นหมายความว่าพลังงานที่ตับไม่ไหลเวียนค่ะ จนบางครั้งจะทำให้สังเกตเป็นจุดสีเขียวช้ำหรือม่วง หรือว่าหากเปลี่ยนเป็นสีเข้มเนี่ยนะคะ ก็ บ่งบอกถึงสัญญาณที่ร้ายแรงมากขึ้นค่ะ นั่นคือคุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกซี่โครงด้านล่างขยายตัว หรือว่ามีอาการปอดบวมนั่นเองค่ะส่วนสุดท้ายค่ะเป็นบริเวณโคนลิ้นนะคะ ซึ่งก็หมายถึงธาตุน้ำค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบปัสสาวะ เขาบอกว่าโดยหลักแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะโคนลิ้นจะสื่อถึงในส่วนของไตแล้วก็กระเพาะปัสสาวะ สิ่งที่เราจะสังเกตแล้วก็ดูได้ด้วยตนเองนะคะ ก็คือสีแล้วก็คราบเขาว่ากันว่าถ้าโคนลิ้นตรงกลางมีคราบสีเหลือง อาจแสดงว่ากระเพาะปัสสาวะของคุณกำลังติดเชื้ออยู่ ซึ่งบรรเทาได้ด้วยการดื่มน้ำวันละประมาณ 8-12 แก้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่การเอาไว้ก่อนดีกว่าเป็นแล้วค่อยไปพบแพทย์ค่ะ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ที่คุณสามารถสังเกตได้ด้วยตนเองถึงการผิดปกติของร่างกายจากลิ้นนั่นเอง ส่วนต่างๆของลิ้นก็สื่อถึงธาตุต่างๆในร่างกายค่ะ หลักสำคัญที่จะบอกในวันนี้นะคะ คือเรื่องของการ balance ชีวิตคุณผู้ชมค่ะบางทีเราเครียดกับการทำงานหนักมากจนเกินไป จนลืมที่จะดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองในที่นี้ดูแลเพียงร่างกายไม่เพียงพอนะคะ คุณต้องเลือกที่จะดูแลและก็บริหารจิตใจของตัวเองด้วย balance ชีวิตให้ได้จะได้ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ ช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งแล้วกันนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันว่าวันนี้พี่เฟิร์นจะพาไปพาเพลินที่ไหนค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Lady First นะคะ ซึ่งเป็นประจำทุกวันอังคารค่ะ ช่วงนี้ต้องขอยกหน้าที่ให้กับพี่สาวแสนสวย พี่เฟิร์นนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะศิรัชยาพาเพลินค่ะ ยังคงเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เกี่ยวข้องกับการจัดกระดูกในร่างกายของคนเรานะคะ ในวันนี้พี่เฟิร์นพาคุณผู้ชมไปอยู่ที่ Clinical Director ค่ะ ซึ่งเป็นสถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะ ติดตามพี่เฟิร์นไปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะศิรัทยาพาเพลินวันนี้นะคะเอาใจคนที่กังวลว่าตัวเองจะเป็นโรคร้ายแรงในอนาคตนะคะเพราะว่าเรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะถ้าเราไม่แข็งแรงพอเราก็ไม่มีกำลังจะไปหาเงินแล้วก็มาลงทุนใช่ไหมคะวันนี้เราเลยพาคุณผู้ชมมาที่สถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะนะคะซึ่งที่นี่เขาบอกค่ะว่าการตรวจโครงสร้างร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะตรวจเสร็จแล้วก็ต้องดูว่าเราควรปรับอย่างไรให้เกิดความสมดุลแล้วก็ปกติที่สุดนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงจากโรคภัยร้ายแรงต่างๆไปดูความน่าสนใจเรื่องนี้พร้อมกันนะคะกับคุณเพ็ญพิษซึ่งรอเราอยู่แล้วด้านในค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และเราก็อยู่กับคุณเพ็ญพิษนะคะซึ่งเป็นนักกายภาพบำบัดนะคะของสถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะค่ะต้องถามคุณเพ็ญพิษก่อนเลยนะคะว่าทำไมเราจะต้องมีการตรวจโครงสร้างของร่างกายด้วยล่ะคะแต่ละคน
ค่ะ ค่ะคือในชีวิตประจำวันนะคะเราก็ใช้ร่างกายทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีความจำเป็นจะต้องตรวจโครงสร้างร่างกายไว้นะคะเพราะว่าถ้าโครงสร้างร่างกายของเรามีความผิดปกติไป
ค่ะ
นะคะมันก็จะส่งผลถึงการเป็นโรคหรือว่าภูมิต้านทานที่อยู่ในร่างกายเรา
อ๋อ
นะคะเพราะว่าคำว่าโครงสร้างร่างกายเนี่ยมันหมายถึงกระดูกนะคะหมายถึงกล้ามเนื้อหมายถึง
ค่ะ
ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองระบบประสาทนะคะซึ่งระบบเหล่านี้มันเป็นหลักในการที่จะควบคุมการทำงานของอวัยวะทุกส่วนในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าโครงสร้างร่างกายเราไม่ถูกต้องหรือไม่อยู่ในภาวะสมดุลนะคะมันก็จะส่งผลทำให้เราเป็นโรคที่ร้ายแรงได้
อืม โอ้เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วอย่างนี้คนแต่ละคนเกิดมาส่วนใหญ่โครงสร้างร่างกายก็จะปกติถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และสาเหตุอะไรที่ทำให้โครงสร้างร่างกายของเขาเนี่ยผิดไปจากปกติล่ะคะ
ค่ะก็สาเหตุหลักๆนะคะคือโดยปกติแล้วในทางกายวิภาคนะคะสาเหตุของคนที่มีโครงสร้างร่างกายผิดปกติจะแบ่งออกเป็น2สาเหตุนะคะกลุ่มหนึ่งก็คือจะมีความพิการแต่กำเนิดนะคะ
อือฮึ อ๋อ
ซึ่งกลุ่มนั้นก็จะมีความพิการของเรื่องพัฒนาการในเรื่องของร่างกายด้วยนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันนะคะที่เป็นการใช้ชีวิตที่ซ้ำๆเดิมๆทุกวันแล้วก็เป็นการใช้ชีวิตที่ผิดนะคะยกตัวอย่างเช่นท่ายืนท่าเดินท่านั่งหรือแม้แต่ท่านอนนะคะที่มันผิดแล้วก็สะสมพอกพูนไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ โอ้บรรดาสาวออฟฟิศนี่
ค่ะจน ใช่
น่ากลัวเหมือนกันนะคะอือฮึ
ใช่ค่ะ มีผลอย่างมากเลยเพราะว่าวันๆหนึ่งก็ทำงานประมาณ7-8ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีผลทำให้โครงสร้างร่างกายเราเสียไปได้ค่ะ
ค่ะ โอ้แล้วอย่างนี้ถ้าถามว่าคนส่วนใหญ่เขาต้องทำแบบเดิมซ้ำๆนานแค่ไหนถึงจะทำให้โครงสร้างร่างกายเนี่ยเปลี่ยนไปอะคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของ
สรีระ
สภาพร่างกายของแต่ละคนใช่บางคนเนี่ยตอนเด็กๆมีกิจวัตรประจำวันเยอะนะคะเล่นกีฬาบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายเขาก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะคะการที่โครงสร้างเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะโดยเฉพาะวัยรุ่นสมัยนี้นะคะกิจกรรมก็น้อยลงนะคะรวมทั้ง
ค่ะ แชทอย่างเดียว
ต้องเรียนอย่างเดียวใช่แล้วก็เล่นเกมนะคะเป็นหลักๆซึ่งเหล่านี้ก็ทำให้โครงสร้างร่างกายเขาไม่แข็งแรงอยู่แล้วเป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้นถ้าถึง
<laughs> ค่ะ อ๋อ
อย่างบางช่วงเนี่ยเป็นเด็กมัธยมต้นหรือมัธยมปลายอะค่ะช่วงนี้ก็จะเริ่มมีโครงสร้างร่างกายที่ผิดปกติแล้วนะคะโดยเราอาจจะเริ่มเห็นจากท่าทางหรือบุคลิกภาพของเด็ก
ค่ะ อ๋อ อื
นะคะซึ่ง
ม
เด็กเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ รู้เห็นได้ด้วยตัวเขาเองนะคะจะมีผู้ปกครองหรือว่าคนรอบข้างสังเกตเห็นเพราะว่าเขาจะไม่มีการเจ็บปวด
ค่ะ คอยสังเกต ค่ะ
นะคะผิดกับกลุ่มคนวัยทำงานนะคะถ้ามีโครงสร้างที่ผิดปกติอาการก็จะมีปวดเรื้อรังนะคะปวดคอเรื้อรังปวดหลังเรื้อรังเหล่านี้สิ่งหนึ่งที่เป็นสัญญาณเตือนของเราก็คือร่างกายนะคะที่จะบอกว่ามันมีความผิดปกติแล้วมันก็เลยมีอาการปวดขึ้นมาค่ะ
ค่ะบางคนไปมองข้ามนะคะไปเห็นความสำคัญของสิ่งนอกกาย
ค่ะ ค่ะ
จนลืมว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทุนมนุษย์คือชีวิตของตัวเองนั่นเองซึ่งการปรับโครงสร้างร่างกายก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้เขาใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไม่มีโรคด้วยเหมือนกันทีนี้ความสัมพันธ์ของโรคแต่ละโรคกับโครงสร้างร่างกายที่เปลี่ยนไปหรือว่าโครงสร้างร่างกายที่ไม่ปกติเนี่ยเราชี้ชัดได้ไหมคะว่าถ้าโครงสร้างร่างกายเป็นแบบนี้มีโอกาสเกิดโรคร้ายแรงโรคนี้อะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าเป็นโรคที่เกิดขึ้นโดยตรงเลยนะคะคือด้วยความที่ระบบของโครงสร้างร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องของระบบกระดูกกล้ามเนื้อนะคะสิ่งที่จะเห็นได้ชัดเจนแล้วก็เป็นโรคโดยตรงเลยคือเรื่องถ้าเป็นชาวบ้านเราอาจจะเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่มีแรงนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าระบบของโครงสร้างคือกระดูกของเราเนี่ยมีการบิดเบี้ยวไปนะคะไปกดทับไปเบียดเส้นประสาทนะคะที่มันไปเลี้ยงการทำงานของกล้ามเนื้อในร่างกายเราจนทำให้กล้ามเนื้อเราอ่อนแรงไปนะคะอาจจะไม่มีแรงนะคะยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท
ค่ะ เยอะเลยนะคะโรคนี้
นะคะใช่หรือเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมไม่ว่าจะเป็นคอที่หรือเป็นคอหรือหลัง
ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเสื่อมมากเราก็ไปกดทับมากก็มีผลทำให้แขนขาเขาอ่อนแรง
อื
นะคะซึ่งก็จะมีผลทำให้ที่สุดเราก็จะไม่มีแรง
ม กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยเป็นต้นเหตุของอัมพฤกษ์อัมพาตเลยด้วยใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือที่ส่งผลโดยตรงนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะก็ถ้าโครงสร้างร่างกายผิดปกติก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะที่จะทำให้เกิด
ค่ะ
โรคภัยต่างๆในร่างกายเราได้ยกตัวอย่างที่คนที่กระดูกสันหลังคดนะคะโดยเฉพาะคดช่วงอกนะคะซึ่งในช่องอกของเราเนี่ย
ค่ะ อื ม
ก็จะมีปอดกับหัวใจนะคะถ้าเมื่อไรที่คดมากนะคะจนทำให้ปอดของเราเนี่ยขยายตัวได้น้อยก็จะทำให้อาจจะเริ่มต้นด้วยการเหนื่อยง่ายหายใจไม่อิ่มนะคะรู้สึกว่าร่างกายเราไม่สดชื่นนะคะหรือบางคนเนี่ยนอนเต็มที่ละแต่ก็ยังรู้สึกว่าร่างกายเพลียๆอยู่นะคะซึ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่บอกเบื้องต้นได้ว่าโครงสร้างร่างกายเราผิดปกติอันนี้เพียงแค่อาการเริ่มต้นแต่ถ้าสะสมไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรครุนแรงในระบบการหายใจแล้วก็ระบบทางเดินหายใจได้ค่ะ
ปอด อือฮึ ค่ะ ค่ะ เพลีย ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะถือว่าโครงสร้างร่างกายเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะเป็นเรื่องที่เราควรจะใส่ใจแล้วก็ใส่ใจตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เป็นเด็กแรกเกิดมัธยมต้นมัธยมปลายวัยทำงานหรือคนสูงอายุก็ตามเดี๋ยวไปดูวิธีกันนะคะว่าวิธีในการตรวจโครงสร้างร่างกายก่อนที่จะปรับโครงสร้างร่างกายให้เข้าสู่ภาวะปกติเพื่อเป็นการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยทำกันอย่างไรเดี๋ยวให้คุณเพ็ญพิศพาไปดูเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาถามคุณเพ็ญพิศดีกว่านะคะว่าวิธีการตรวจโครงสร้างร่างกายนี่ทำกันยังไงคะ
ค่ะ ค่ะอันดับแรกเลยเราก็จะมีการถ่ายภาพนะคะก็คือดูจากแนวโครงสร้างทั้งหมดในร่างกายนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันอยู่ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องตรวจตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยนะคะเพื่อดูว่ามีส่วนไหนที่มันบิดคดบ้างแล้วก็เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อมัดไหนบ้างนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการตรวจดูความยืดหยุ่นในข้อต่อในกล้ามเนื้อในระบบทางเดินของเส้นประสาททั้งตัวเลยว่ามีอันไหนบ้างที่มันมีความผิดปกติอยู่แล้วถึงจะสามารถวางแผนแล้วก็รักษาคนไข้แต่ละคนได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะพอตรวจเสร็จแล้วก็ต้องมาถึงวิธีการปรับแล้วสำหรับโครงสร้างร่างกายให้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็สมดุลซึ่งวันนี้เรามีนางแบบใจดีนะคะมาทำการสาธิตให้เราด้วยใช่ไหมคะให้คุณเพ็ญพิศเล่าให้ฟังก่อนว่าอย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็คือมีทางด้านของ
ค่ะ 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 <laughs> ค่ะ ค่ะ
ตัวกระดูกสันหลังที่เป็นของเทียม
ใช่ค่ะแนวกระดูกสันหลังค่ะ
ค่ะแล้วก็คนจริงเลยด้วยสิ่งที่เราต้องทำสำหรับการปรับโครงสร้างร่างกายแต่ละคนสำหรับคนไข้ลูกค้าของเราเนี่ยทำยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะคืออันดับแรกเลยนะคะคือโครงสร้างร่างกายของคนไข้แต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันนะคะร่างกายคนเราเนี่ยตัวที่จะปรับได้ที่สุดก็คือกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เพราะว่ากล้ามเนื้อเป็นเนื้อเยื่อที่มีความยืดหยุ่นนะคะจะสามารถปรับได้สร้างให้เป็นยังไงก็ได้สร้างให้แข็งแรงก็ได้สร้างให้อ่อนแรงก็ได้ขึ้นอยู่กับการสร้างของเราแต่ว่าตัวที่มันเป็นข้อต่อ
อืม ด้วยใช้มือเนี่ยนะคะ
หลักๆคือเป็นการออกกำลังกายนะคะเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะออกกำลังกายดึงให้กระดูกสันหลังของเราเข้าที่เนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมของข้อต่อของกล้ามเนื้อแล้วก็ของเส้นเอ็นต่างๆที่ขึงอยู่ในกระดูกสันหลังเนี่ยให้มีความยืดหยุ่นที่ดีก่อน
อ๋อ ค่ะ
นะคะเราเคยได้ยินว่าการปรับเนี่ยอาจจะเป็นการดัดกระดูกเลยจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเราก็เหมือนกับว่าต้องเหมือนเตรียมความพร้อมก่อนให้กระดูกที่เรียงตัวอยู่เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นก่อนพอยืดหยุ่นดีแล้วค่อยออกกำลังกายหรือบริหารกล้ามเนื้อมัดลึกนะคะซึ่งเราเรียกว่า
อื ม ค่ะ
deep muscle exercise นะคะเป็นการ
อือหือ
exercise ที่จะดึงให้กระดูกที่บิดเนี่ยกลับคืนเข้าที่อันนี้จึงจะสามารถทำให้การปรับโครงสร้างอยู่ได้อย่างถาวรได้
อืม ต้องทำทีละ step
ใช่ค่ะ
ต้องเริ่มจากเล็กๆก่อนในการทำให้ยืดหยุ่นแล้วค่อยมาออกกำลังกายในส่วนลึกๆเริ่มเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการขยับข้อต่อนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมให้ข้อต่อมีความยืดหยุ่นนะคะเขาเรียกว่าการเป็นการ
ค่ะ
mobilize นะคะซึ่งเป็นการ
อือหือ
ใช้เทคนิคเฉพาะของนักกายภาพบำบัดเฉพาะทางเรื่องระบบกระดูกกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เข้าไปขยับข้อต่อแต่ละข้อ
อืม
นะคะเพราะว่าข้อต่อแต่ละข้อเนี่ยเขาจะอยู่กันอย่างอิสระแต่ว่าคนที่มีภาวะ
ค่ะ
การผิดปกติของโครงสร้างร่างกายเนี่ยคือข้อต่อเหล่านี้จะมีการเกร็งตัวมากกว่าปกติ
อื
นะคะซึ่งเราจะต้องทำให้มันมีความยืดหยุ่นดีก่อนทุกข้อในร่างกายนะคะซึ่งมันก็เป็นการเช็คด้วยแล้วก็เป็นการรักษาไปด้วยในตัว
ม ค่ะ แปลว่าต้องทำทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มการปรับโครงสร้างใช่ไหมคะหรือว่านี่ก็คือวิธีการปรับเลย
ใช่ใช่ค่ะเป็นวิธีการปรับเลยนะคะซึ่งเป็นขั้นพื้นฐานของการปรับก็คือเริ่มต้นจากการขยับให้ข้อต่อมีความยืดหยุ่นดีก่อนค่ะ
อ๋อ ค่ะ ทุกข้อเลยเหรอคะ
ทุกข้อเลยค่ะในร่างกายค่ะ
อืมโอเคค่ะงั้นเรามาลองทำจริงดู
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือเริ่มปรับแล้ว
ก็จะเริ่มการใช่ค่ะเหมือนเป็นการเข้าไป รู้สึกกับว่าข้อต่อของคนไข้อยู่ตรงไหน
อ
นะคะ
ื
เสร็จแล้วก็จะเป็นการขยับข้อต่อแต่ก่อนที่จะถึงการขยับข้อต่อก็จะมีการคลายกล้ามเนื้อแต่ละชั้นในร่างกายก่อน
ม ค่ะ อืม
นะคะว่ากล้ามเนื้อมันพร้อมที่จะให้ขยับข้อต่อหรือยังนะคะ เพราะว่า
เจ็บไหมคะพี่ ไม่เจ็บนะคะ
คือกล้ามเนื้อในร่างกายเราก็จะมีทั้งหมด8ชั้นนะคะก่อนจะเข้าถึงข้อต่อก็คือต้องคลายกล้ามเนื้อทุกชั้นก่อน
ความอ้วนผอมของคนนี่มีส่วนในการ
ก็มีผลค่ะใช่เพราะ
ปรับโครงสร้างด้วยใช่ไหมคะ
คนที่อ้วนและมีไขมันมากก็อาจจะต้องคลายกล้ามเนื้อคลายพังผืดของ ไขมันก่อนแล้วค่อยเข้าไปถึงข้อต่อได้ค่ะ
อืม ค่ะอันนี้ก็ต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางเป็นนักกายภาพเฉพาะทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะสำหรับการปรับโครงสร้าง
ต่อครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงค่ะ
โอ้
รักษา
แปลว่าต้องปรับซ้ายและขวาเลยถูกต้องไหมคะอื
ใช่ใช่ค่ะก็เป็นการไล่แต่ละข้อแต่ละข้อนะคะพอข้อมีความยืดหยุ่นดีแล้วนะคะก็จะเน้นดูว่าเป็นการบริหาร
ม ค่ะ
นะคะซึ่งบางคนเนี่ยหลังแอ่นมากนะคะมีหน้าท้องเยอะนะคะอาจจะเริ่มต้นจากการทำให้กระดูกเชิงกรานนะคะค่อยๆปรับโค้ง
ค่ะ อื
โดยให้คนไข้บริหารตามนะคะ
ม ค่ะ
ขมำท้อง ก้นกบนิดนึงนะคะ
อันนี้ช่วยอะไรคะ
อันนี้เป็นการช่วยปรับกระดูกสันหลังที่แอ่นนะคะซึ่งจริงๆแล้วเวลากระดูกสันหลังแอ่นใช่ไหมคะมันจะอยู่แบบนี้
อื
นะคะเวลาที่เราสร้างความยืดหยุ่นดีแล้วเราก็ให้บริหารเพื่อจะ
ม
กลับคืนโค้งปกติของกระดูก
ซึ่งถ้าแอ่นเกินไปมันจะทำให้เกิดโรค
นะคะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทที่ช่วงล่างเนี่ยค่ะ
อะไรคะ อ๋อ แล้วอย่างนี้เราทำด้วยตัวเองได้ไหมคะ
คือจริงๆถ้าคนที่ไม่มีความยืดหยุ่นจะไม่สามารถทำได้เลยนะคะถึงต้องเรียนว่าเวลาที่
อืม
มีความผิดปกติของกระดูกนะคะเราต้องสร้างความยืดหยุ่นก่อนเพื่อทำให้กระดูกมันพร้อมที่จะดึงตัวตามที่แรงกล้ามเนื้อหดตัว
ค่ะ อืม
ค่ะ
เราจะได้ไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้คล่องตัวมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ลำดับต่อไปเลยค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปให้บริหาร ค่ะเดี๋ยวจะให้
ก็คือหลังจากเราปรับให้ยืดหยุ่นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะก็จะเป็นการบริหารเพื่อที่อย่างที่เรียนนะคะว่าสิ่งที่จะทำให้กระดูกอยู่ได้โดยถาวรคือการสร้างกล้ามเนื้อให้มีความทนทานแล้วก็แข็งแรงในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อก็ต้องมีความสมดุลกันด้วยเพราะฉะนั้นหลังจากที่ปรับความยืดหยุ่นแล้วก็เป็นการบริหารซึ่งอันนี้ก็เป็นเฉพาะบุคคลของคนไข้แต่ละคน
อืม ค่ะ ซึ่งท่านนี้ก็ต้องบริหาร
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้อยู่ในท่านั่งค่ะ
ได้ค่ะ และเราก็มาถึงท่าบริหารนะคะของทางด้านลูกค้าหรือว่าคนไข้
ค่ะ ค่ะ
ท่านนี้ต้องถามคุณเพ็ญพิศก่อนค่ะว่าทางด้านของสิ่งที่เขาต้องปรับโครงสร้างร่างกายเขาคืออะไรอะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคนไข้คนนี้ก็คือว่าหลังค่อมมากกว่าปกติ
ค่ะ
นะคะซึ่งจะไปจำกัดการหายใจนะคะทำให้เขาหายใจไม่สะดวกในขณะเดียวกันก็จะมีกระดูกสันหลังคดนะคะซึ่งเหมือนตัวเขาเอียงลง
อือฮึ ค่ะ
ซ้ายนะคะชายโครงข้างขวาก็จะปูดขึ้นมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการบริหารเฉพาะมัดสำหรับคนไข้คนนี้นะคะ
ค่ะแล้วท่าบริหารช่วยยังไงบ้างแต่ละท่า
ค่ะ เป็นการสร้างกล้ามเนื้อให้ balance กันจากคนที่หลังค่อมมากๆนะคะกล้ามเนื้อด้านหน้ามันหดสั้นด้านหลังมันยาวกว่าปกติก็เหมือนย้อนคืนกลับนะคะซึ่งต้องมายืดด้านหน้าแล้วก็ให้กล้ามเนื้อด้านหลังมันได้ทำงานดึงตัวเข้าหากันเพื่อดึงให้กระดูกสันหลังยืดตรงขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
รบกวน
เริ่มต้นท่าแรกเลยค่ะ
เริ่มท่าแรกเลยค่ะ
ก็งอศอกไว้นะคะ90องศานะคะดึงยางยืดเพื่อใช้ในการออกกำลังกายนะคะเหยียดมาด้านหลังนะคะ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วคนไข้จะต้องเขมวท้องนะคะเพื่อคงให้กระดูกสันหลังช่วงล่างไม่แอ่นนะคะในขณะเดียวกันก็ค่อยๆออกกำลังที่กล้ามเนื้อรอบๆสะบัก
อื ม ค่ะ
ดึงลงนะคะค้างไว้สักหนึ่งลมหายใจอันนี้เพื่อยืดกล้ามเนื้อด้านหน้านะคะแล้วก็ฝึกกำลังกล้ามเนื้อด้านหลังให้แข็งแรง
ค่ะ นี่คือท่าแรก
นะคะ ใช่ค่ะอาจจะทำสักประมาณ
ค่ะ
5-10 ครั้งก็พอเพราะว่ามันเป็นการใช้กล้ามเนื้อเฉพาะมัดเลยค่ะ
แต่ว่าต้องยืดหยุ่น
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะทำทุกครั้งนะคะท่าที่2ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะท่าที่2จากที่มีกระดูกชายโครงปูดมาด้านขวา
ค่ะ
นะคะท่านี้ก็จะใช้กล้ามเนื้อนะคะ มัดที่เกาะอยู่ตรงชายโครงนะคะ
อื
ให้ออกกำลังเพื่อที่จะดึงให้ชายโครงที่ปูดมาด้านหลังนั้นน่ะกลับคืนเข้าที่
ม ก็คือฝั่งขวานั่นเอง
ใช่ค่ะเพราะปกติด้านขวาเขาจะนูนมากกว่าปกติ
ค่ะต้องทำนานแค่ไหนคะ
นะคะ ก็
กี่ครั้ง
จริงๆแล้วดูที่ความรู้สึกของคนไข้เองนะคะให้รู้สึกเกือบจะล้านะคะอาจจะประมาณแรกๆจาก
ค่ะ อ๋อ
4-5 ครั้ง
ค่ะ
นะคะทำประมาณ 4-5 ครั้งก็ให้หยุดแต่วันหนึ่งสามารถทำได้ 5-6 ครั้งได้เลยนะคะ
ก็แล้วแต่ความล้าของคนไข้ถ้าล้าเร็วก็ต้องหยุดเร็วเพื่อจะได้ไม่ไปทำลายตัวทางด้านของกล้ามเนื้อมากเกินไปใช่ไหมคะเพราะว่าเรา
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปฝืนเขา
ค่ะ ค่ะเพราะว่าบางทีทำเยอะเกินไปแทนที่จะแข็งแรงกล้ามเนื้อก็ล้ายิ่งอ่อนแรงมากขึ้นไปอีกค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูท่าแบบเต็มๆกันในท้ายรายการนะคะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเพ็ญพิษมากเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือคุณเพ็ญพิษนะคะแล้วก็นางแบบที่ใจดีนะคะมาร่วมสาธิตให้เราดูเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจนะคะแล้วก็ปรับโครงสร้างร่างกายที่นี่สถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะนะคะใครสนใจก็ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้รายละเอียดด้านล่างนี้นะคะส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะศิรัทยาพาเพลินลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
I walk you everywhere. Because of that shit. In the To be your friend was all I ever wanted. To be your lover was all I ever dreamed. To be your friend was all I ever wanted.
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยนะคะที่มักจะสรรหาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากแฟนๆรายการ Lady First ค่ะ และวันนี้นะคะถ้าหากคุณผู้ชมอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ลองไปใช้บริการที่ Life Center นะคะเรามีรางวัลมามอบให้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้ค่ะส่งคำแนะนำติชมรายการเข้ามานะคะที่ ladyfirst.mc@gmail.com 3 ผู้โชคดีจะได้รับการติดต่อกลับจากทางทีมงานค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันก่อนครู่หนึ่งนะคะแล้วก็ช่วงหน้ายังคงเป็นกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสุขภาพแล้วก็การทำความดีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Lady First ประจำวันอังคารที่ 30 เมษายนนะคะวันนี้ค่ะก็มีเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นเรื่องราวของการทำความดีที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคร่างกายแล้วก็บริจาคอวัยวะจากทางด้านของศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยค่ะล่าสุดก็ครบรอบ 19 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งทางด้านของนายแพทย์วิสิทธิ์ ฐิตวัฒน์ซึ่งเป็นผอ.ศูนย์รับบริจาคอวัยวะเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าปีที่ผ่านมาถือเป็นปีที่มีการบริจาคอวัยวะจากผู้เสียชีวิตสมองตายมากที่สุดอีกปีหนึ่งค่ะโดยมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมบริจาคนะคะถึง 136 รายซึ่งก็มีข้อมูลบอกด้วยนะคะว่าการปลูกถ่ายอวัยวะจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่ออวัยวะจากผู้อื่นที่บริจาคให้ซึ่งอวัยวะที่บริจาคได้มากที่สุดเนี่ยนะคะจะมาจากกลุ่มผู้ที่บริจาค2กลุ่มด้วยกันคือกลุ่มผู้บริจาคที่มีชีวิตอยู่ค่ะกลุ่มผู้บริจาคที่มีชีวิตนะคะสามารถบริจาคได้นั่นก็คือไตแล้วก็ตับก็คือจะต้องเป็นญาติแล้วก็คู่สมรสของผู้ที่รับอวัยวะเท่านั้น ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งก็ยื่นความจำนงว่าต้องการจะบริจาคอวัยวะทางด้านของสภากาชาดไทยหรือว่าแพทย์ก็จะนำอวัยวะของผู้ตายหรือผู้ที่เสียชีวิตนั้นมาให้กับผู้ที่กำลังป่วยหรือต้องการใช้อวัยวะอยู่ค่ะซึ่งทางด้านของผอ.เนี่ยนะคะก็บอกว่าปีนี้ครบรอบ 19 ปีอยากจะเชิญชวนคนไทยทุกๆคนมาร่วมทำบุญใหญ่ด้วยกันนะคะแสดงจิตอันเป็นกุศลร่างกายของเราบางครั้งแม้จะเสียชีวิตไปแล้วแต่ก็ยังสามารถที่จะเกิดประโยชน์ให้กับคนที่ต้องการอยู่ได้สำหรับใครที่สนใจนะคะแล้วก็ต้องการอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในครั้งนี้แล้วก็ต้องการทำให้ผู้ป่วยนั้นกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถทำได้ง่ายๆค่ะเพียงแค่ติดต่อแจ้งความจำนงไปที่สายด่วนศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยติดต่อไปนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 1666 ค่ะหรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ก่อนนะคะแล้วก็ขอแบบฟอร์มบริจาคอวัยวะได้ทางเว็บไซต์ www.organdonate.in.th ค่ะ organ O R G A N donate ที่แปลว่าบริจาคนะคะ donate .in.th ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่นำมาฝากซึ่งในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการดูแลสุขภาพทั้งหมดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าบางทีเรื่องราวของการบริจาคอวัยวะเพราะว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ที่คนทั่วไปกำลังหันมานิยมมากขึ้น อย่างที่บอกค่ะบางครั้งตายไปแล้ว แต่เราอาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการอวัยวะภายในร่างกาย ที่จะช่วยทำให้เขาเหล่านั้น กลับมามีคุณภาพ แล้วก็กลับมาหายใจกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในวันนี้ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ก็หมดเวลาของรายการ Lady First ในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามรายการของเราได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงถึง 6 โมงครึ่งแบบนี้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ